มารใบสาดน้ำใส่อนากาลี อนากาลีฟื้นได้สติพบว่าเธออยู่ในคุก อนากาลีบอกไม่มีประโยชน์ที่มารใบลักพาตัวเธอมาที่นี่ สามารถลักพาตัวเธอมาได้ แต่จิตวิญญาณของเธอนั้นยังคงเป็นอิสระ มารใบจะไม่ได้ซาลิมไปด้วยการกักขังเธอไว้ที่นี่ มารใบบอกว่าถ้าพึ่งรักดอกไม้ดอกหนึ่ง แต่แล้วดอกไม้กลับหายไป มันจะไปหาดอกไม้ดอกอื่น และเธอจะต้องเป็นผู้ชนะในความรักนี้ อนาการีบอกว่าการรักใครสักคนคือการสูญเสียตัวเอง และมารใบกำลังทำผิดวิธี มารใบบอกว่าเธอจะแย่งซาลิมมาจากอนากาลีให้ได้ อนากาลีบอกซาลิมเป็นโชคชะตาของเธอ และมารใบไม่สามารถจะพรากเขาไปจากเธอได้ มารใบบอกว่าเธอสามารถแย่งชิงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ซาลิมจะต้องเป็นของเธอ และจะไม่มีอนากาลีมาคั่นระหว่างกลาง อนากาลีจะต้องตายอย่างโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่ มารใบจะจากไป แต่อนากาลีบอกว่าเธอหวังว่ามารใบจะมีหัวใจและมองเห็นว่าความรักเป็นเหมือนการอธิษฐานที่ไม่สามารถแย่งชิงไปได้ มารใบบอกให้ทหารปิดประตูคุกและจากไปด้วยความโกรธ อักบามหาโยดาถามว่าวันนี้เธอจะไม่แต้มติลักษณ์ที่ดาบของเขาเพื่อให้เขาได้รับชัยชนะอย่างนั้นหรือ เธอบอกสงครามครั้งนี้คือการหลั่งเลือดของลูกชายเธอ เขาแย้งว่าซาลิมเป็นคนทรยศ เธอบอกซาลิมยังคงเป็นลูกชายของเธอ เขาบอกว่าเธอควรจะให้ความสำคัญกับหน้าที่ของตัวเองก่อนความรักของความเป็นแม่ และให้เธอแต้มติลักษณ์ที่ดาบของเขา โยดาปฏิเสธบอกเขาเป็นพ่อของซาลิมด้วย และพวกเขาสามารถหาหนทางอื่นได้ เขาถามว่าแล้วหนทางไหน เธอขอให้เขายอมรับอนาการี แต่อีกฝ่ายปฏิเสธด้วยความไม่พอใจ บอกเขาต้องการลูกชายที่เข้มแข็งไม่ใช่นักรัก เธอต้องการเขาหรือว่าต้องการซาลิมกันแน่ อีกฝ่ายก็นิ่งเงียบ เขายื่นดาบให้เธอ บอกให้เธอแต้มติลักษณ์ที่ดาบเขา แต่เธอก็ยังนิ่งเฉย เขาเอ่ยว่าเธอประสบความสำเร็จในฐานะแม่ แต่ไม่ใช่ฐานะราชินี อักบาเจ็ดสินดูที่ไรผมโยดาออก เธอตกใจ เขาบอกว่าวันนี้เขาเป็นอิสระจากเธอที่เป็นภรรยาของเขาและเป็นราชินี ถ้าเขารอดชีวิตกลับมา เธอจะต้องตัดสินใจว่าเธอต้องการจะเป็นราชินีหรือเป็นภรรยาของเขา อักบาจะเดินจากไปแต่โยดาหยุดเขาไว้และแต้มตีลักที่ดาบกับที่หน้าผากให้เขาทั้งน้ำตาเธอบอกว่าเธอเป็นภรรยาเขาและจะเป็นตลอดไปเธอขอร้องให้เขาปกป้องซาลิมเขาบอกว่าการปกป้องลูกนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อแต่เขาต้องทำตามหน้าที่ในฐานะกษัตริย์ด้วยเช่นกันอักบายกทัพออกไปทหารคนหนึ่งมาแจ้งซาลิมว่าอักบากำลังมุ่งหน้ามาที่ค่ายพวกเขาพร้อมกับกองทัพซาลิมบอกว่าปล่อยให้อักบามาสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอนากาลีไม่เห็นทหารเฝ้าคุกจึงเปิดประตูและแอบหนีออกไปแต่ทหารก็มาหยุดเธอไว้ซาลิมก็เป็นกังวลเกี่ยวกับอนากาลีมหาพัฒมาบอกซาลิมว่าเขาเห็นอนากาลีอยู่กับคนของราชามานสิงซาลิมบอกให้ไปแจ้งราชามานสิงว่าให้ปล่อยตัวอนากาลีกลับมาไม่อย่างนั้นเขาจะไปที่นั่นพร้อมกับกองทัพของเขามหาพัฒรับคำและจากไปทหารพาอนากาลีกลับเข้ามาในคุกมารใบมหาอนากาลีถามว่าเธอพยายามที่จะหนีออกไปอย่างนั้นหรือมารใบสั่งให้ทหารล่ามโซ่ที่มือและเท้าของเธออนากาลีบอกว่ามารใบไม่สามารถจะหยุดยั้งความรักของเธอได้ด้วยโซ่ถ้าซาลิมรู้เรื่องนี้มารใบจะต้องรอคอยซาลิมต่อไปมารใบบอกให้หยุดพูดเธอจะขังอนากาลีไว้ไม่ให้ออกไปไหนแต่อนากาลีกลับสอนอีกฝ่ายว่าควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรมารใบบอกอนากาลีจะต้องตายอยู่ที่นี่อนากาลีบอกให้มารใบปล่อยเธอไม่อย่างนั้นซาลิมจะมาที่นี่และเขาจะไม่รับฟังเธอมารใบบอกให้หยุดพูดและเดินจากไปอนากาลีคิดว่าใครจะสามารถบอกมารใบได้บ้างว่าคู่รักสามารถที่จะพาโลกให้ถึงจุดจบได้อย่างง่ายดาย ทหารมาแจ้งซาลิมว่าอักบามาขอพบซาลิมบอกให้ทหารออกไปอย่าเข้ามาถ้าเขาไม่ได้เรียกอักบาเข้ามาในกระโจมซาลิมถามอักบาว่าเขากล้าเข้ามาในถิ่นของศัตรูอย่างนั้นหรืออักบาบอกถ้าเกิดอะไรขึ้นกับซาลิมในสงครามครั้งนี้เขาจะต้องเสียใจและเจ็บปวดมากซาลิมก็เตือนอีกฝ่ายว่ากำลังพูดอยู่กับศัตรูของตัวเองอักบาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อที่จะให้โอกาสซาลิมพูดขอโทษและลืมอนาการีไปเสียซาลิมบอกเขาจะไม่ขอโทษและบอกให้อักบาทำให้อนาการีกลายเป็นราชินีของเขาไม่อย่างนั้นก็ให้ฆ่าเขาในสงครามเพราะถึงอย่างไร อักบาก็มีดาเนียลและมูรัตเป็นลูกชายอีกสองคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อไปได้อักบาปฏิเสธถามว่าซาลิมคิดว่าเขาไม่รักซาลิมอย่างนั้นหรือเพียงเพื่ออนากาลีทำให้ซาลิมไม่สนใจเขาและไม่สนใจจักรวรรดิโมกุลอย่างนั้นหรือซาลิมถามอักบาว่าเขากำลังพูดในฐานะพ่อหรือในฐานะกษัตริย์อักบาบอกทั้งสองอย่างถึงเขาจะเป็นกษัตริย์แต่เขาก็มีหัวใจแต่หัวใจที่มีแต่ความรักไม่อาจเอาชนะสงครามได้ซาลิมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็พร้อมที่จะตายอักบาตอบตกลงว่าเขาจะไปเจอซาลิมในสนามรบมารใบมหาอนากาลีในคุกถามว่าเธอกำลังเจ็บปวดอย่างนั้นหรืออนากาลีปฏิเสธเธอมีความรักอยู่กับตัวเองมารใบก็บอกว่าเธอมาแจ้งข่าวให้รู้ว่าอักบาได้มาพูดคุยกับซาลิมแล้วและซาลิมจะต้องเป็นของเธออนากาลีบอกให้มารใบปล่อยเธอไปเพราะอักบากับซาลิมจะไม่มีทางยอมกันแต่ถ้าเธอไปหาพวกเขาและมอบชีวิตของเธอให้บางทีพวกเขาอาจจะหยุดการต่อสู้กันก็ได้มารใบปฏิเสธบอกว่าอักบาจะไม่มีวันฆ่าลูกของตัวเองและคนที่จะต้องตายในคุกแห่งนี้คืออนากาลีเท่านั้นมารใบจะเดินจากไปแต่อนากาลีหยุดเธอไว้บอกว่าการนองเลือดในสงครามครั้งนี้จะเป็นเพราะมารใบเธอสามารถที่จะหยุดยั้งสงครามนี้ได้แต่มารใบกลับปฏิเสธที่จะปล่อยเธอออกไป ซาลิมและอนาการีตำนานรักก้องโลกตอนอินเดียที่หกสิบเจ็ดซาลิมเตรียมตัวสำหรับการทำสงครามเขาสวมชุดเกราะและคิดว่าในไม่ช้าเขากับอนาการีจะต้องได้อยู่ด้วยกันอักบาก็เตรียมตัวสำหรับการทำสงครามด้วยเช่นกันเขานึกถึงเหตุการณ์ที่เขาได้คุยกับซาลิมก่อนหน้านี้ซาลิมบอกว่าเขายอมตายได้เพื่อความรักด้านฝ่ายซาลิมคิดว่าเขาไม่เคยขอความกล้าหาญแต่วันนี้เขาขอให้พระเจ้ามอบพละกำลังและความกล้าหาญให้กับเขาเพราะสงครามนี้ไม่ได้เป็นการต่อสู้กับศัตรูเขาเตือนตัวเองว่าสงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่อยู่ระหว่างความรักเพื่อความรักเขาอาจต้องสูญเสียบัลลังก์ไปแต่ความรักไม่มีวันพ่ายแพ้อักบาประกาศเริ่มต้นการทำสงครามมารใบอยู่ในห้องเธอใช้มีดเขียนชื่อซาลิมบนโต๊ะราชามารสิงห์มาหาถามด้วยความไม่พอใจว่าทำไมเธอถึงต้องลักพาตัวอนาการีมาด้วยเพราะมันเป็นการดูหมิ่นเขามารใบคิดว่าราชามารสิงรู้เรื่องนี้แล้วและเธอจะต้องตอบเขาอย่างไรดีเขาก็ถามว่าทำไม ราชินีแห่งอาเมถึงได้ทำเรื่องแบบนี้เขาได้บอกเธอแล้วว่าเขาจะนำตัวซาลิมมาให้เธอแต่เธอก็ไม่เชื่อใจพี่ชายของตัวเองมารใบบอกอนาการีต้องการแย่งซาลิมไปจากเธอเธอทำแบบนี้เพื่อความรักของเธอเธอขอให้พี่ชายให้อภัยเธอเขาบอกว่าถ้าเธอหวาดระแวงไปเสียหมดมันจะทำให้ชีวิตของเธอยุ่งยากได้เขาขอให้เธอเชื่อว่าเขาจะพาซาลิมมาให้เธอให้ได้กองทัพของอักบาและซาลิมเผชิญหน้ากันในสนามรบอักบาบอกให้ซาลิมดูกองทัพอันยิ่งใหญ่ของเขาอย่าทำให้ตัวเองจะต้องมาตายที่นี่ให้ซาลิมยอมจำนนซาลิมบอกเขาพร้อมจะต่อสู้เพื่อความรักอักบาบอกซาลิมกำลังจะสูญเสียทหารของตัวเองไปโดยไม่จำเป็นฝ่ายโยดาร้องไห้อธิษฐานขอให้พระเป็นเจ้าไม่ทำการทดสอบเธอเธอได้มีความสุขหลังจากเวลาผ่านไปเธอต้องการสามีกับลูกกลับคืนมาซาลิมบอกอักบาว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อความรักอักบาบอกซาลิมว่าความรักที่ทำให้เขาละทิ้งพ่อของตัวเองไปนั้นไม่ใช่ความรักให้ซาลิมส่งตัวอนาการีมาให้เขาซาลิมบอกว่าเขาจะต่อสู้เพื่ออนาการีและจะไม่มีทางส่งอนาการีไปให้อักบาอักบาบอกทหารเหล่านี้เป็นกองทัพของอินเดียพวกเขาไม่ควรจะต้องมาหลั่งเลือดถ้าซาลิมพ่ายแพ้เขาจะต้องถูกจับกุมและถูกแขวนคอซาลิมตอบตกลงถามว่าถ้าเขาชนะจะเป็นอย่างไรอักบาบอกให้ซาลิมทำในสิ่งที่ควรทำกับผู้พ่ายแพ้ในสงครามทั้งสองส่งสัญญาณให้กองทัพถอยออกไปพวกเขาจะต่อสู้กันเพียงลำพัง มารใบมหาอนาการีในคุกยื่นหม้อใส่น้ำให้เธอแต่เธอปฏิเสธมารใบถามว่าเธอไม่รู้สึกกระหายน้ำบ้างเลยหรืออนาการีถามว่าทำไมตอนนี้มารใบถึงได้ดูเป็นห่วงเธอนักมารใบบอกว่าเธอเกลียดอนาการีและที่เธอจับอนาการีขังไว้ก็เพราะซาลิมอนาการีบอกว่าทุกคนเคยบอกว่ามารใบไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่ความรักได้เปลี่ยนแปลงเธอไปแล้ววันนี้เธอได้ยอมจำนนมารใบบอกเธอไม่เคยคิดว่าเธอจะพ่ายแพ้ให้กับคนรับใช้อนาการีบอกตัวเธอไม่ใช่คนรับใช้มารใบบอกเธอเป็นห่วงซาลิมและพวกเธอจะต้องช่วยชีวิตซาลิมอนาการีตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา มารใบบอกอนากาลีพูดถูกอักบากับซาลิมกำลังต่อสู้กันและมันจะจบลงเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายเธอไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเธอแค่ต้องการให้อนากาลีออกไปจากชีวิตของซาลิมเท่านั้นมารใบขอร้องอนากาลีให้ช่วยชีวิตของซาลิมบอกให้เธอทำอะไรสักอย่างมารใบสั่งให้ทหารปลดโซ่ให้อนากาลีซาลิมและอักบาลงจากหลังม้าวิ่งเข้ามาปะทะกันอักบาบอกซาลิมว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาต่อสู้กันเองและตอนนี้ยังพอมีเวลาซาลิมบอกว่าอักบาไม่เคารพความรักของเขาดังนั้นจงเคารพความโกรธของเขาแทนทั้งสองก็เข้าต่อสู้กันด้วยดาบอนากาลีบอกให้มารใบไม่ต้องกังวลเธอยอมตายแต่เธอจะไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับซาลิมเธอจะช่วยเขาและพาเขามาให้มารใบให้ได้มารใบเกลียดเธอแต่นั่นก็เป็นเพราะความรักดังนั้นเธอจึงเคารพมันมารใบได้ช่วยเหลือเธอด้วยการให้โอกาสเธอได้ช่วยเหลือซาลิมมารใบจะได้แต่งงานกับซาลิมและเธอสัญญาว่าเธอจะทำให้มันเกิดขึ้นซาลิมเป็นดวงใจของเธอเธอจะมอบมันให้มารใบดูแลเธอไม่รู้ว่าจะได้พบกับมารใบอีกหรือไม่แต่เธอขอร้องให้มารใบจดจำเธอตลอดไปในฐานะที่เธอเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางไม่ใช่ขวากหนามเธออาจจะมีชีวิตรอดหรือตายไปแต่ซาลิมจะเป็นของมารใบตลอดไปมารใบร้องไห้บอกว่าอนา กาลีทำให้เธอเข้าใจในความรักเธอจะจดจำอนา กาลีด้วยความรักตลอดไปมารใบบอกให้ทหารพาอนา กาลีไปหาซาลิมอย่างปลอดภัยเธอบอกให้อนา กาลีรีบไปเพราะไม่มีเวลาแล้วอนา กาลีเดินจากไปอักบาและซาลิมต่อสู้กันด้วยดาบอักบาบอกให้ซาลิมฟังเขาก่อนที่เขาจะไม่สามารถหยุดดาบของตัวเองได้ซาลิมถามว่าอักบาใจอ่อนหรือไม่ทำไมถึงต้องการให้เขายอมจำนนอักบาบอกซาลิมไม่เคยใช้เวลาร่วมกับเขาที่จะทำความเข้าใจหัวใจของเขาซาลิมบอกว่าอักบาไม่เคยให้เวลากับเขาเลยทั้งสองต่อสู้กันอนา กาลีมาที่สนามรบบอกให้พวกเขาหยุดต่อสู้กันทั้งสองหันไปมองอนากาลี